สวัสดี เอ้ยไม่รู้วันนี้อยู่กับเกม People Play ให้เราสักอย่างเนี่ยเลย มันคล้ายกับเกม People Playground นะ เออใช่มันคล้ายๆ People Playground ไอ้เงินไอ้เงิน กด Play โอ้โห ต้องอยู่ดูโฆษณามาเลยเหรอ ไอ้ สัตว์ คือไปหา แบบนี้เล่นแล้วกัน มันก็คล้ายๆกันอยู่นะอืม เอา ดูนี่มา ไอ้
James, pay attention.
คีก็ เมื่อกี้มีโฆษณามา เออ เสร็จมันก็เป็นอย่างนี้เหรอ ยาบ้าแล้วเนี่ย อ่ะตายไปซะตายตายแม่งเลยเออกูช่วยมึง ไป ไปไกลสติน อืม ศพของพวกแกจะเป็นอย่างนี้แหละถ้าไม่กดไลค์นะ เฮ้ยหุ่นยนต์ก็มีเหรอไอ้น้อง ลงเฮ้ยนี่มีรถด้วย ว้าวเดือแบบแบบ เชี่ยแมปโคตรใหญ่ อืม ไอ้รถบรรทุก ดูซิว่าโซนโซนแรงแค่ไหน Follow Start โอเค Slow slow โอ้อีกไกลเลยอ่ะเฮีย รอให้มันมาให้รอให้รถมาก่อน มันยังเพิ่งตรงนี้เอง เอ๊ะ นี่มันเหมือน เอ ไอ มันขับเองเลยอ่ะ กดสโลว์ทำเพื่อ ให้ยา เอา ไปแบบโง่ๆเลย โอเคใกล้ถึงแล้ว ในโซนเฮ้ยโซนไม่เป็นไรเลยแต่บั๊กเอาดูมัน ดูมัน อ่าขาขาดเรียบร้อย วิธีทำให้หุ่นยนต์มันตายง่ายๆ โอเคตายหมด เอ้ยกุยนี่คือคน ดี อันนี้มันคือรถนะ มาเล่นเครื่องกัน เกมนี้ไม่ยกล้อได้ด้วยนะทุกคน นะ ไปไกลตีน ไอ้รถเวน ไม่ใช่คนจะเรียกไปขี้เลยไหม <laughs> โอ้ จับ แต่รถไม่พังเว้ยพังแต่รถบรรทุก ตายหมดเออตายหมด ตายซะ เออ สะใจเว้ย เหลือแต่กระดูก แล้วนี่ ไอ้ดำนี่ใครวะเนี่ย โอ้ อืมเออ เฮ้ยอย่าเพิ่งไปล้มอืม ลองเอาปืนออกมาชี้เอาปืนเออเอาปืนนี้ก็ได้ปืนอะไรไม่รู้ ไอ้มันก็เรียงอยู่นะนัดเดียวตาย ตาแย่ตาแย่ อืมเรียบขี้เลย โอ้ยมีมินิกันด้วยมา ถ้าเราเอารถ ถ้าเอารถถ่านมามันจะเป็นยังไง โอ้รถบ้านนั้นเนี่ยมันไม่มีนี่ด้วย ไม่มียา ยิงใส่มันไงเนี่ย อืมเอาจะเอ็มจีสักหน่อย เว็บไอ้หลุดออกมาเนี่ย ไอ้นี่เหรอ ขยะ โอเคเอาคนมาแล้วกัน อ่าฮะฮะยัดมาก เดี๋ยวหน้าแล้วก็สโลมา ตู้ เกม Melon Playground ก็ไม่ตรงเลยหน่อยสิมันก็ยังมีเกมเวนี่อยู่ ก็สมมันก็เหมือนจริงนี่มันก็คล้ายๆกันนะ เฮ้ย ตัวละครนี้คุ้นๆมากมันเคยเจอในมีมนั่น วิ่งหน้าอกมึง ไอ้สัส กูจะเอาอันนี้ทับกูจะเอาอันนี้ตี หัว มึงเออ ไอ้สัส เออ เออเดี๋ยวนะ ผมเพิ่งรู้ว่าเกมนี้มันมีนิวเคลียร์ นี่ผมเอามา สองก้อน ก็จะมา ลงระเบิด นะ เดี๋ยวๆกดนี้ก่อน ปึ๊บ และเป็นขี้ โอ้ ระเบิดแค่เนี้ยนะ สมาเลกูวะเล